สนับสนุนรายการโดย เอ็ม ดับเบิลยู Wellness ตรวจเลือดหาภูมิแพ้อาหารแฝงและโลหะหนัก บูรณาการล้างพิษตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า รับรักษาทุกโรคด้วยนวัตกรรมใหม่ไม่เน้นการใช้ยา นวัตกรรมใหม่ โฟร์ อิน วัน เครื่องฟอกอากาศ Manager รุ่น พี ซี โอ ฆ่าเชื้อไวรัส เชื้อราแบคทีเรีย ดักจับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า รักษาง่ายไม่ต้องเปลี่ยนไส้กรอง Manager Water Ionizer เครื่องกรองน้ำและทำน้ำด่างในเครื่องเดียว น้ำหวานดอกมะพร้าวตรา Manager หวานน้อย ค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและปรุงอาหาร น้ำมันมะพร้าว Manager
บางคนอาจจะมองเป็นการทางการแพทย์ บางคนอาจจะมองเรื่องการพีผมว่าถ้าคนไม่มีปัญหาจริงไม่มีใครใช้
ผมคิดว่าถ้าเรา ทำใจร่มๆนะทำใจให้ยุติธรรม มองทุกสิ่งอย่าง นะครับให้เป็นประโยชน์ ผมเชื่อว่าเราสามารถเอากัญชาเนี่ยมาใช้ประโยชน์ได้
ผมไปดูตัวเลขเนี่ยต่างประเทศ เขามี ภาพรวมของไอ้ market เกี่ยวกับเรื่องของกัญชาเนี่ยมีมูลค่าถึงประมาณแปดแสนล้านบาท วันนี้ประเทศไทยยังไม่ได้ไปแชร์สักบาทเลย
คุณต้องรู้ทันทีตั้งแต่ก่อนปลูกครับ ว่าปลายทางที่จะใช้นั้นคืออะไร ถ้าคุณรู้ปลายทางชัดเจนว่าคุณจะขายได้ คุณถึงกำหนด พันธุ์ในการปลูก วิธีการปลูก จึงจะกำหนดว่าคุณจะขายได้จริง หรือขายไม่ได้จริงครับ
ขอบพระคุณครับท่านสุภชัยใจสมุทรนะครับท่านเป็น หลายคนบอกว่าเป็นมิสเตอร์กัญชาบ้างนะครับท่านก็บอกว่าท่านไม่ใช่เพราะมีหลายคนเป็นมิสเตอร์กัญชาอยู่นะครับคนต่อไปนะครับผมจะพูดถึงก็คือเป็นตัวตึงกัญชานะฮะท่านคนนี้นะครับท่านผู้นี้นะครับบอกว่าอยากกล้าที่จะต่อกรหรือว่าท้าดีเบตกับบุคคลคนหนึ่งนะครับต้องถามเขาละครับว่าเขาพูดจริงหรือเปล่านะครับอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์ครับ คณบดีสถาบันแพทย์แผนบูรณาการและเวชศาสตร์ชะลอวัยมหาวิทยาลัยรังสิตครับเรียนเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ ทุกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครูบาอาจารย์นะครับ แล้วก็รวมถึง แขกผู้มีเกียรติทั้งที่อยู่ในห้องแห่งนี้ แล้วก็รวมถึงทางการถ่ายทอดสด แล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพนะครับ ผมอาจารย์ปานเทพพวงพันธ์นะครับ เป็นคณบดีสถาบันแพทย์แผนบูรณาการและเวชศาสตร์ชะลอวัย มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ ผมจะขออนุญาตจับเวลา เพราะว่าจะให้เวลาตรงตามที่ต้องการคือ ห้า นาที นะครับ อย่างนี้ครับเราพูดถึงอนาคตหลังการเลือกตั้ง สิ่งที่เราจะพูดอยู่ในขณะนี้นี่มีสาระสำคัญอยู่สองประเด็น คือทางการแพทย์ และสุขภาพอยู่ในหมวดเดียวกันนะครับ แล้วก็เศรษฐกิจ สองขา ทำไมเราพูดถึงทางการแพทย์แล้วต้องมีคำว่าสุขภาพเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่สาระสำคัญที่เขากำลังถกเถียงอยู่ในขณะนี้เนี่ย มันจะถูกกำหนดก่อนการเลือกตั้ง วันเลือกตั้ง และนำไปสู่ ปรากฏการณ์หลังเลือกตั้ง ในเวลานี้ชัดเจนว่าหลายพรรคการเมืองระบุว่าจะเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดอีก ไม่ปฏิเสธทางการแพทย์บางพรรคบอกว่าแม้เป็นยาเสพติดก็กำหนดโซนนิ่ง สำหรับนันทนาการได้ แต่ผมพูดตรงนี้นะครับใครก็ตามที่คิดเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดอย่าว่าแต่นันทนาการตามพื้นที่โซนนิ่งเลยครับ แม้แต่ทางการแพทย์ก็แทบไม่ได้ครับ สิ่งที่ผมยืนยันว่าเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าในประเทศไทยเรามีองค์กร ที่มีความเข้มแข็งที่เรียกว่าแพทยสภา ท่านถูกกำหนดด้วยมาตรฐานการกำหนดวิชาชีพทางการแพทย์ ไว้อย่างเข้มงวด อย่างรัดกุม อย่างเข้มข้น และต้องรองานวิจัยเป็นหลักการสำคัญแต่ผมเรียนให้ทราบนะครับถ้าท่านจะรองานวิจัยท่านต้องเริ่มจากหลอดทดลองสัตว์ทดลองในมนุษย์ สิบเจ็ด ปีครับ ได้ยามาพร้อมกับสิทธิบัตร แต่ประเทศไทยในขณะนี้เนี่ยคนไทยใช้กัญชา กันอย่างมากทำไมผมถึงรู้ครับเพราะว่างานสำรวจของนิด้าโพลเนี่ยระบุว่า ผู้ที่ใช้กัญชาทางการแพทย์ในประเทศไทย ทั้งประเทศนะครับ สามจุดแปด ล้านคนครับ และที่ใช้กันอยู่ สามจุดแปด ล้านคนเนี่ย ใช้โดย ภายใต้กระทรวงสาธารณสุขโดยระบบกระทรวงสาธารณสุขทั้งการแพทย์แผนไทยและการแพทย์แผนปัจจุบัน ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แปลว่ามีคนใช้นอกระบบสาธารณสุขทางการแพทย์นะครับ สามจุดหก ล้านคนเยอะมากครับ ในขณะที่ข้อบ่งใช้ซึ่งประกาศโดยกระทรวงสาธารณสุขเป็นที่ชัดเจนว่ารักษาได้อาจจะรักษาได้มีโอกาสจะรักษาได้ต้องวิจัยในอนาคต ส่วนอื่นๆที่ไม่อยู่ในสารระบบเลยครับ ผิดกฎหมายครับ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณประชากรประมาณ สามจุดสอง ล้านคน ที่ใช้โดยที่ไม่อยู่ในข้อบ่งใช้ ตามกำหนด ที่โดยแพทยสภา และคนเหล่านี้ ที่ใช้กันอย่างผิดโดยส่วนใหญ่เนี่ยแหละครับ ผลปรากฏว่าผลการวิจัยสำรวจพบว่าพวกเขาเหล่านั้น มีอาการดีขึ้นจากการเจ็บป่วยของตัวเองอะครับดีขึ้นถึงดีขึ้นมาก เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือหมอไม่ได้จ่าย และที่สำคัญก็คือว่าเขาลดและเลิกการใช้ยาแผนปัจจุบัน ลดและเลิกนะครับ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สูงมากครับ เรากำลังพูดว่าความรู้ทางการแพทย์ เพื่อรักษาตัวเอง มันไปกว่ามันไปไกลเกินกว่าคำว่า ทางการแพทย์คือสุขภาพ เมื่อสักครู่เพิ่งมีงานวิจัยอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับตีพิมพ์ในวารสาร บี เอ็ม เจ Case Report หรือกรณีศึกษาวารสารทางด้านการแพทย์ของอังกฤษ พูดถึงผู้ป่วยมะเร็งปอดครับรักษาคีโมฉายแสงแล้วไม่หาย ตีพิมพ์ปีที่แล้วนะครับ หมดทางรักษาขอเลือกรักษาตัวเอง ไม่มีหมอเหมือนกันนะครับ แล้วเขาก็เลือกหยอด ซี บี ดี วันละ สองถึงสาม ครั้ง มะเร็งปอดก้อนที่อยู่ประมาณ สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ลดเหลือ สิบ มิลลิเมตร ลดลงไปเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลา สอง ปีครึ่ง นี่คือหมดหนทางทางการแพทย์แผนปัจจุบันแล้ว เอาล่ะครับผมมาสู่คำถามว่าถ้าเราบอกว่า กัญชาเป็นยาเสพติดแต่ใช้ทางการแพทย์คนเหล่านี้ที่ผมพูดถึง จะไม่มีวันได้ใช้ครับ ในสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยชัดเจนได้ว่าวารสาร Health Economics ซึ่งตีพิมพ์ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ยืนยันชัดเจนว่าในมลรัฐสหรัฐอเมริกาที่ ใช้กัญชานันทนาการทำไมถึงใช้คำนี้ครับนันทนาการเพราะหมอไม่จ่ายครับ แต่ปรากฏว่าคนมีอาการลดการใช้ยาลด ยาอาการซึมเศร้าครับ สามปีผ่านไปหลังจากนันทนาการลดไปเท่าไหร่รู้ไหมครับ สิบหกจุดสามแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือนันทนาการนะครับ ต่อมาก็คือว่ายาแก้วิตกกังวลผ่านไปสามปีหลังจากนันทนาการลดลงไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อมายาแก้ปวดลดไปสามปีผ่านไปลดไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ ยาแก้โรคลมชักลดไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยาแก้โรคจิตใครบอกว่ากัญชาทำให้เกิดโรคจิตนะครับ ยาจ่ายสำหรับการต้านยาโรคจิตลดลงไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่านไปสามปีและยานอนหลับลดลงไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ สามปี นี่คือนันทนาการนะครับ คำถามกลับมาสำคัญก็คือว่า เราพูดถึง แพทย์ แต่แพทย์ไม่จ่ายกัญชาแต่คนสุขภาพดีขึ้น เราถึงต้องมีคำว่าสุขภาพ และสุขภาพเนี่ยจะถูกผูกขาดไม่ได้ครับ เรียกว่า self care medicine คือการดูแลตนเองพึ่งพาตนเองลดค่าใช้จ่ายและพึ่งพาตนเองได้ นี่เป็นสาเหตุว่าทำไม เราถึงถอยกลับไปเป็นยาเสพติดอีกไม่ได้ครับ เพราะถ้าถอยประชากร สามจุดแปดห้า ล้านคนจะเอาเขาไปไหนครับไปขังคุก ไปติดตารางไปถูกรีดไถหรือไปถูกทำลายกัญชาที่หน้าบ้าน มันอยู่ที่เราจะกำหนดในวันเลือกตั้งครับ ประเด็นถัดมาทางเศรษฐกิจผมพูดถึงไปแล้วนะครับ ถ้าพูดถึงไม่ผูกขาดทางเศรษฐกิจชาวบ้านปลูกได้ชาวบ้านมีอิสรภาพทันที อย่าไปว่าเลยครับเวลาผูกขาดกลุ่มทุนใหญ่จะทำไม่ได้ถ้ามีชาวบ้านปลูกได้ สิ่งที่จะเป็นเศรษฐกิจจะต้องไม่ใช่อาศัย ตัวช้างเส้นใหญ่มีเงินไม่ใช่ครับ คุณต้องพัฒนา และการที่จะรู้ว่าพัฒนาและคุณจะรวยได้จะรวยได้เนี่ย คุณต้องรู้ทันทีตั้งแต่ก่อนปลูกครับ ว่าปลายทางที่จะใช้นั้นคืออะไร ถ้าคุณรู้ปลายทางชัดเจนว่าคุณจะขายได้คุณถึงกำหนด พันธุ์ในการปลูกวิธีการปลูก จึงจะกำหนดว่าคุณจะขายได้จริงหรือขายไม่ได้จริงครับ ถ้าใครไปลักษณะการปลูกไป แล้ว ปล่อยไปตามยถากรรมไปเสี่ยงโชคเสี่ยงมากครับ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องความรู้และมาตรฐาน แต่ถ้าท่านอยากจะวิจัยทดสอบเบื้องต้นท่านทำได้ครับ ทีนี้ ปัญหาเศรษฐกิจวันนี้คืออะไรมีสองเรื่องสำคัญ หนึ่งของทะลักนำเข้าจากต่างประเทศ เกลื่อนประเทศเลยในเวลาตอนนี้ ถามว่าใครผิดครับ กระทรวงสาธารณสุขออกกฎกติกาห้ามนำเข้า ผลิตภัณฑ์สมุนไพรกัญชาจากต่างประเทศออกแล้วนะครับตั้งนานแล้วด้วย ประมวลกฎหมายยาเสพติดห้ามนำเข้าจากต่างประเทศมีโทษทางอาญาด้วย และตกลงเป็นความผิดที่ใครครับกระทรวงสาธารณสุข หรือความผิดจากใคร ยกตัวอย่างพนันออนไลน์ผิดไหมครับในประเทศไทย ผิด มีกฎหมายไหมมี แล้วยังละเมิดอยู่ไหมครับละเมิดตกลงความผิดอยู่ที่ผู้ออกกฎหมายมีกฎหมายแล้วหรือผู้ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไม่จับกุม บุหรี่ไฟฟ้าผิดประเทศไทยผิดกฎหมายไหมครับ ผิด ห้ามนำเข้าใช่ไหมครับใช่แต่เห็นเต็มบ้านเต็มเมืองใช่ไหมครับใช่ คำถามก็คือว่าตกลงทั้งสองเรื่องนี้เป็นปัญหาการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือกฎหมายไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงในชีวิตของมนุษย์ ดังนั้นเมื่อเราจะมีกฎหมาย เราก็ต้อง ชัดเจนได้ว่าต้องหยุดการลักลอบนำเข้าจากต่างประเทศ กฎกติกาควบคุมไม่ให้เข้าถึงเด็กเยาวชนเพื่อคุ้มครองสังคมในสิ่งที่สังคมห่วงใย และในขณะเดียวกันสิ่งสุดท้ายเลยนะครับ สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือไม่ใช่แค่ปล่อยให้ข้าราชการไปทำหน้าที่จับกุมทีละเล็กทีละน้อย สิ่งที่ต้องเกิดขึ้นก็คือประชาสังคมกัญชา เมื่อคุณมีส่วนได้ส่วนเสีย คุณต้องช่วยกันเป็นเครือข่าย ในการหยุดยั้งการกระทำความผิด เป็นแหล่งข้อมูลรวมกันเพื่อคุ้มครอง grower นักปลูกในเมืองไทย คุ้มครอง แหล่งที่มาที่ได้ถูกกฎหมาย และคุ้มครองผู้ปลูกที่หวังจะร่ำรวยได้จากทางเศรษฐกิจ เบื้องต้นผมจึงคิดว่าเราต้องวางกฎกติกาให้ชัดเจน และรวมถึงแม้กระทั่ง พื้นที่ในการสูบ ทำไมผมพูดอย่างนี้ ก็เพราะว่าในความเป็นจริง มีคนจำนวนหนึ่งบำบัดตัวเองเพื่อสุขภาพด้วยการสูบนะครับ เพราะการหยดใต้ลิ้นการรับประทานแรงกว่าการสูบ สามถึงเจ็ด เท่าตัว ออกฤทธิ์ช้ากว่ากว่าจะรู้ตัวเนี่ย น็อกไปแล้วครับ ตกใจหัวใจเต้นเร็ว เพราะกะไม่ได้ ดังนั้นวิธีหนึ่งที่เขานิยมกันมากที่สุดในการใช้กัญชาคือกระบวนการสูบ เพราะเขารู้สึกว่ามันระยะสั้นออกฤทธิ์ใน สิบ นาทีเขาหยุดได้ทัน และที่สำคัญก็คือไม่แรงเท่ากับการรับประทาน ถ้าเราเข้าใจด้วยความรู้อย่างนี้เนี่ย เราต้องเร่งให้ความรู้กับประชาชน ผู้ที่ไม่สามารถใช้หยดใต้ลิ้นได้ก็ต้องมีวิธีการพื้นที่อย่างเหมาะสมไม่รบกวนชาวบ้าน หรือถ้าเป็นพื้นที่วงกว้างวงกว้างก็ต้องมีฉันทานุมัติจากคนในท้องถิ่น เห็นพ้องต้องกันว่าต้องการโซนนิ่งในการจัดการกับเรื่องเหล่านี้ ถ้าทำอย่างนี้ไม่มีใครอยู่ใต้ดินครับ ต้องอยู่บนใต้ดินและหามาตรฐานที่ถูกต้อง ประชาชนปลอดภัย ผู้บริโภคปลอดภัย เศรษฐกิจฟื้นตัว และหยุดการคุกคามจากการลักลอบกระทำความผิดอย่างผิดกฎหมาย ทั้งหมดเหล่านี้เราต้องกำหนดวันนี้ไหมครับ เราต้องกำหนดวันนี้ตั้งแต่วันนี้เพื่อกำหนดการเลือกตั้งไปกำหนดอนาคตหลังเลือกตั้งครับ ขอบคุณครับ
โคโค่เมกะทรี น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและน้ำมันงาขี้ม้อนชนิดแคปซูล ปรับสมดุลร่างกายคืนความสดชื่น น้ำดื่มอัลคาไลน์แมเนเจอร์แบบขวดสะดวกพกพา ออกกำลังกายเวลาไหนก็ได้ ใจกลางถนนรัชดาภิเษกต้องรัชดาฟิตเนส ยี่สิบสี่ ชั่วโมง